สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาช่วยย่าต้อยย่างกุ้งค่ะ กุ้งแม่น้ำไซส์จัมโบ้ค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ เนื้อเยอะ เนื้อเยอะจริงๆ หอมค่ะ หอมมากๆ น่าทานค่ะ มาทานกับย่าต้อยนะคะ
เขาย่างมา2 ครั้งแล้วเนี่ยคราวที่แล้วลืมถ่ายค่ะ ลืมทำคลิป สวยๆ โอ้ตัวหนึ่งดูสิ เวลาเราทำเองเราไม่เคยผ่าตรงกลางอย่างนี้เนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่จัง
หอมมากๆเลยค่ะ ถ้ากลิ่นเข้าไปในโทรศัพท์ได้ก็ดีสินะคะ หอมน่าทานค่ะ
โอ้เนื้อเยอะมาก ชิมก่อนนะ สดมาก
มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ซื้อเองนะคะ พอดีมีเพื่อนของลูกชายเขาซื้อมาฝากค่ะ ซื้อมาเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เขาผ่าแล้วเขาก็แช่ฟรีซมา4 ตัวโล ใหญ่มาก เนื้ออร่อยมาก และนี่คืออะไรมัน มันเป็นเส้นๆอ่ะ อ๋อกล้าม อ๋อเขาเด็ดกล้ามมาใส่ตรงไว้ตรงกลาง <laughs> ยายบอกไส้ กล้ามใหญ่ขนาดนั้น
สำหรับคลิปนี้ย่าต้อยก็ขอลาไปก่อนนะคะ จะได้ทานกุ้งได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ย่าต้อยด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ